กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZeET อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเอซ่าประจำช่องอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็มาในทรงหน้าม้าผมว่ามันไม่ได้นะ มันยังไม่ค่อยยาวนะมันต้องยาวกว่านี้โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปปัดกันเลยดีกว่า
อ่ะ
สวัสดีครับ
ขอเพลงอะไรอ่ะขอเพลงบ้านพี่สกลหนาวแล้วได้ไหม
นี่ผมร้องไม่ค่อยเป็นนะหายใจไม่ทันแล้วเพลงเนี้ย
นี่เอาแบบนิด
นิดนิด
ๆค่ะได้ไหม ไม่เอานะแบบนิดเดียวอ่ะ บ้านพี่อย่างนี้เราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เขา เอาสัตว์
บ้านพี่สกอนตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่างบ้านพี่สกอนตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่าง
ใจจริงหัวใจรัวๆไปเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
มันเหงา
ไม่ ไม่อยากได้ใจในเนี้ยอยากได้ใจพี่อ่ะ
โอ้ยเมืองหนาแบบนี้ยังอยากได้ใจอยู่
<laughs>
ต้องร้องเพลงครูเต้ยแล้วแหละช่วงนี้กำลังหนึ่ง หนึ่งในมาแรงหรือเปล่า
ใช่เหรอผมไม่รู้จักเลย
อ๋อจริง อันนี้ร้องแบบสไตล์ไหนได้บ้าง
สไตล์แบบชิลๆอ่ะ
สากล
โอ้โหสากล <laughs> ร้องเพลงไทยให้ได้ก่อนก่อนไปสากล
อ้าว น้องเขาจะว่าร้องเพลงไทยให้มันได้ก่อนน้องเขาจะว่า
เออใช่ร้องเพลงไทยให้คล่องก่อน
เอา อีกเพลงหนึ่ง
เอาเพลงเหรอ
โอ้ยเพลงกันได้ เอาอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรดี
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนกุมภาเดือนธันวามันหนาวทุกท
จะเอาหัวมึงขึ้นอยู่แล้ว
ี พูดเรื่องเขาเราก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก ที่ไม่คบใครสักทีอาจดูว่าพี่นั้นหลายใจแต่ไม่ใช่ได้คนดีเพราะพี่ยังไม่เจอคนที่ใช่
ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้ว
ก็ไม่ได้รักใครง่ายๆและมีแต่คนบอกว่ารัก
มันก็ต้อง จบ
พอแล้ว
พวกนี้ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะ
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
เอา
เอา
ก็ร้องอะไรเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์หน่อยอีกเพลงเดียว ตายขาดใจตายให้แค่น้องข่อย
เพลงอะไรเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์
เพลงอะไรนี่
14 กุมภาพันธ์นี่วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใคร พอแล้ว
จบแล้วเหรอ
ร้องไม่เป็นไงเออได้แค่เนี้ย
อืม
อืม อาการมันเป็นยังไง
ขอมาอยู่ที่บ้านได้ไหมสักคนนึง
โอ้โห
มีอีกไหมที่บ้านมีอีกไหมแบบนี้นะ
เฮ้ยมีคนเดียวนะแบบเนี้ย
นี่
ปล่อยให้น้องเขาไปมีอนาคต
อันนี้อายุเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่ ผมอายุ17เองครับ
อืม คุกคุก
<laughs> อะไรครับเนี่ย
วันจันทร์มีค่าขนมยัง
เฮ้ยยังเลยอะผมไม่มีตังค์เลยเนี่ย
อะไรบัญชีมาเลยเดี๋ยวพี่พร้อมโอน
อะไรบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนไป พี่ยอมกินมาม่าทั้งเดือนเลย
โอ้โห เปย์เกินเปย์เกิน
ไม่เป็นไรเพื่อนน้อง
โอ้โห
พี่ไหว
ไหนไหนไหนดูหน้าคนเปย์หน่อยดูหน้าคนเปย์หน่อย
ไม่ยอมให้ดู
เอา แหม
เดี๋ยวในคอพี่เป็นของไปขายแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่แน่นี่นะไม่แน่นี่ต้องเห็นหน้าคนเปย์กันดิ
เดี๋ยวในคอจะยอมไปขายเลยเพื่อนน้อง พี่เบล
เวอร์มากเวอร์มาก โอเคพี่ผมไปละบ๊ายบาย
โอเคค่ะบาย
ครับโชคดีครับ
โชคดีเหมือนกัน
ก่อนจะไปชมต่อนะครับผมก็พักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับผมเป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์นะครับผมถ้าใครสนใจสมัครเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมก็กดเข้าไปในใต้คลิปได้เลยนะผมก็เป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์นะฮะถ้าใครสนใจอยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมไปชมกันต่อเลย อ้าว อะไร อะไรครับพี่
อะไรอีเขาถามว่าอะไร
อะไรเอออะไร
เอออะไรอีก โอ้ยอิ่มอยากอิ่มอยาก
ไม่ผิดหรอกที่เธอจะทิ้งฉันไปมีเขาไม่ผิดหรอกที่เราไป กัน ไม่ได้ ความเจ็บในวันนี้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเสกครับชื่อเสก
เด็กโลโซหรือเปล่า
ผมชื่อ ชื่อ ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อดาวคำนิน
ชื่อ เดี๋ยว ชื่ออะไรดี
เอ้า
<laughs> ชื่อเอกครับชื่อเอก
พี่แฟนเหรอ ชื่อเอก
ใช่แล้ว
อิมเขาชื่อเอก
เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะ
กูอยากจะไปขนาดไหน โอ้ยเต้าน่ารักอีกแล้ว
เธอ เรียกที่รักไม่ถนัดเรียกไอสัตว์ก็ได้
เอ้ยอันนั้นเกินไป
<laughs> เอาแล้วเกินไปเหรอ เฮ้ยนี่อายุเท่าไหร่เหรอ
ใจ ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
17 17อันนี้ 15
อุ้ย เท่ากันเลย 17เท่ากันเรา17เท่ากัน
แล้วอายุเท่าไหร่ เห็นไหมคะน้องครูคนนี้หน้าที่แกเด็กกับมี
อะไรนะ อ้าว
คนว่าโอ๊ย มันว่าหน้าเด็กหน้าเด็ก
อืม
ง่ายคือหล่อหล่อตั้งแต่ดี ไอ้เหี้ยไอ้สัส เล่นไอจีหรือเปล่า
เล่นครับเล่นครับ
น่ารักร้องเพลงเพราะด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่ารักไม่น่ารัก เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอและเขาจนความเป็น
อ่ามา
อะไรครับเนี่ยเฮ้ย
ขอส่องขอวาร์ปไอจีหน่อยได้หรือเปล่า
ขอส่องว่าไอจี โอเคได้ หน้าไม่เหมือนตัวจริงนะมันปลอมกว่า มันปลอมกว่าตัวจริงหน้าไม่เหมือนตัวจริงนะแต่หน้าไม่เหมือนคนนี้นะมันปลอม
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะเราก็เหมือนกัน
ไม่เป็นไรรับได้
เพราะว่า วิถีชีวิตเราคล้ายๆกัน
เฮ้ยวิถีชีวิตเราคล้ายๆกัน
เนี่ยชอบเป็นพันเนี่ยอิ่มชอบลุกลิกลุกลิกล้นล้นอ่ะแล้ว
บอกตัวเองว่าพอแล้วจะหวัง อะไรให้มากมาย จะวิ่งตามเงาให้แทบตายเขาก็อะไร จะไม่สน บอกตัวเองหยุดได้แล้วเธอจะรัก ตัวเองถึงเมื่อไหร ไม่รักก็คิดเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เกมน่ารักมาก
ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหนถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจอพอเฮ้ยทำไมต้องหลบหน้าด้วยเนี่ยไม่ต้องหลบหน้า ไม่หลบหน้าดิ
โอเคไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
เออ แหม คุยกันก็อยากเห็นหน้า
โอเคไม่หลบแล้วไม่หลบแล้วร้องต่อร้องต่อพ่อร้องต่อชอบชอบ
เอาใหม่เอาใหม่ เธอเขาจะ รักยังใช่ใช่เขาก็รักเธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เธอพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตาเองเลยเธอเขาจะ รักขึ้นใจใช้เขาก็รัก เธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก นี่พอแล้วก็พัก ดีกว่า อย่าไป อย่าไปเสียน้ำตากับคนที่ไม่เคยรักเรา ทำไมยิ้ม <laughs> ยิ้มน่ารักอะยิ้มน่ารัก
เฮ้ย ร้องเพลงก็เพราะด้วย
โอ้ยไม่พอร้องร้องถูๆไทย
ไม่เป็นไรเพราะใช้ได้เลย
ๆอุ้ย
ร้องเพลง
<laughs> ทำหน้าจริงจังด้วยนะ
จริงจริงมันคือความจริงไม่ได้พูดแกล้งไม่ได้พูดเล่น
ชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อปริม
ปิ๊บ
ปริมปริม
ปริม
ใช่ใช่
พี่ปิมเหรอพี่ปิม
ใช่ใช่ปอลออี
ปิมคุง เฉียบเฉียบใช่ไหมปิมคุง
อ่ะปริมคุงเชย
<laughs> ปิมคุงเฉย อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรเหรอ
อยู่เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี โอ้โหเพชรบุรีนี่อยู่ภาคไหนอะ
ใช่ ภาคกลาง
โอ้โห ผมอยู่เชียงรายเนี่ย
เชียงใหม่ อ้าว
เชียงรายเชียงราย ทำไมอ่ะ
เรา ไป
แค่ปากซอย
กันไหมเราไปกันไหม
<laughs> อะไรนะ
ทีมเราอยากไปเชียงรายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำท่าทาง
ขอเลย
ทำท่าทางน่ารักเกินปริม
อี อีรักผู้ชายอ่ะ
อย่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหน่ารักแบบนี้ไม่มีแฟนเหรอ่ะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ใช่เปล่าใช่เปล่าเห็นไหมเพื่อนแอมแอมแล้วเนี่ย
มันขัดมันชอบแบบเนี้ยมันชอบแบบเนี้ยยิ้มเนี่ยยิ้มชอบเป็นแบบเนี้ยอย่าดี
ตอนนี้นี่เป็นพี่น้องกันเหรอหรือว่ายังไงเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน อิ่มเนี่ยมึงชอบเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
อิ่มแล้วแล้วหนูอยากไปเชียงรายนะ เขาเพื่อนมึง
จะทำจะอ้อนทำไมจะอ้อนทำไม
ไม่ต้องมาน้องไม่ เขาเพื่อน
<laughs> จะอ้อนทำไม
ต้อง
<laughs> ทำไมต้องแบบทำตัวแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เที่ยว เก็บ
น่ารักเกินอ่ะน่ารักเกินอย่าทำตัวแบบนี้
อะไรหรือเปล่า
โอ้โห มีคนคุยแล้วมั้งเนี่ยน่ารักแบบเนี้ย เอา อะไรหรออะไรหรอ
มึงก็มาบอกไป อย่าดมหาย เดี๋ยวกูว่าหาย จะไปดมไม่ได้
<laughs> อยากฟังเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรไหมอยากฟังเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้เอกอยากร้องเพลงอะไรร้องเลย
โอ้ย เพลงอะไรดีเนี่ย บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวและบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวอย่างพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่างบ้านพี่เชียงรายตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงอีกแล้ว บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอ รัก มันร้องไงต่ออะ <laughs> ลืมเฉย เพลงชื่อเพลงอะไรนะบ้านพี่สกลด้วย อ่านี่ไง <laughs> ทำอะไรอะทำอะไรเหรอ
เดี๋ยวไปติดตามในไอจี
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา เมื่อยามค่ำคืนจะหลับนอนเมื่อยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง
ไม่อยู่ ไม่อยู่
ฉันหนาวฉันหนาว
ไม่อยู่อ่ะ
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแปลนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกับเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10บรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา มีการจุดยิ้มตาม น่ารักเกิน โอ้โหเธอสดใสมากเลยอะ ชอบรอยยิ้มเธอจังเลย
เป็นคนล่าเริง
อุ้ย ห่วงแล้วเนี่ยแบบเนี้ยถ้าร่าเริงกับทุกคนนี่แบบห่วงแล้วเนี่ย
เราเป็นคน ดีแหละ
ชิบหายค้าง ส่งอะไรกันนะไม่ต้องส่งแล้ว
เรา เขาดูอิม เราเอื้อมไม่ถึงอะไรอิมเหี้ยเอื้อมไม่ถึงอะเหี้ย
โอเคงั้นไปแล้วไปแล้ว
เก๋บ๊ายบาย
ครับ โอ้ยน่ารักเกิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอกครับ
ชื่อเอ๋อ
เอก เออนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
บอกเขาชื่อเอ๋ย
ชื่อเอ๋อก็ได้ชื่อเอ๋อก็ได้
ชื่อเอิร์ธเอิร์ธหรือเอ๋อ
เอ๋อเอ๋อ
พี่มึงอย่ากุ้มดินะกูไอ้สัตว์
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเอ๋อเอ๋อเอ๋ออะเอ๋อเอ๋ออะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ17ครับ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ห่างกันปีเดียว
เออ
อยู่เชียงรายพี่อะอยู่จังหวัดอะไรกัน
อยู่กรุงเทพ
เรียกพี่เหลือค่ะ
โอ้ย
โอ้เลยได้พี่เหลือน่ากลัว
นี่ไงต้องดูจะนี้
อายุเท่าไหร่อะพี่อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ห่างกันปีเดียวไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ 18เองห่าง
18
โอ้ย
ไม่ต้องเรียกพี่หรอก
ห่างกันประมาณปีกว่า
เพื่อนเหรอ อะไรนะ
ห่างกันประมาณปีหนึ่งไม่ใช่ประมาณดิปีหนึ่งแหละ
เกิดวันเกิดเดือนอะไร
ผมเกิดมิถุนาเนี่ยใกล้ อีก 5 เดือน อีก4-5 เดือน
ก็18อะเหรอ
ฮะใช่ผมก็จะ18แหละ
อยู่ใครอ่ะ อยู่กับใครอ่ะน้อง
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว
ไม่ต้องเล่น
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องเล่น
อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยพี่ให้ผมดูกำแพงกับกรหน้าต่างนี่ไม่ได้นะ
บอกว่า ก็หน้าไม่สวยไง
โอ้โหผมก็ไม่ได้หล่อนะเออมาคุยกันก็คุยที่ใจ
โอ้ยรู้ได้ไงรู้ได้ไง รู้ได้ไงไม่หล่อหน้าตาเดียว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดความจริงสิ
หน้าตาแบบผีผีผีไม่กลัวหน้าตาแบบผีไม่กลัว
แต่มา เวอร์
จะลองจะดีดกีตาร์ร้องเพลงอ่ะดีดเลยเมื่อกี้เห็นเหมือนจะดีดอ่ะ
เพลงอะไรดีผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันเร็วมากเอาแอบไปแล้ว
วิละ
ร้องไม่เพราะร้องไม่เพราะไม่ว่ากันเนาะ
อยากฟังเออไม่ว่าไม่ว่าอยากฟัง
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอ
ตบมือ
เพลงอะไรนะ
ฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจอ อยากให้เธอนั้นคืนมา เมื่อยามค่ำคืนจะหลับนอนเมื่อยามกอดหมอนยังกอดเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน
ไม่สัตว์ หัวเราะพี่ปุ๊กต้องเพลงนี้นะ
เพลงอะไรอ่ะ
ยังคิดถึ
แต่มันเพลง เพลงของภาคเหนือของ
ง บ้านพี่สกอนตอนนี้น่ะหนาวและบ้านน้องดังนั้นน่ะหนาว
อ๋ อ
ยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าว
คือน้องเขาจะ แบบร้องอยู่
ยังน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่างบ้านพี่เชียงรายตอนนี้น่ะ
อะไร คนละประมาณอะไร
ทำ
หนาวและบ้านน้องดังนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
มึงเห็นกูหน้านี้ไม่อยู่ เพลง
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่าง
อุ้ยใช้ได้เลย
ตบมือ ไม่ใช่ใช้ได้ได้เลย
ได้เลยแหละใช้ได้อะ
เดี๋ยว โอ้ยเห็นได้เห็นแต่หู
ไปที่ขอไปสิ
อะไรครับเนี่ย
ไม่เห็นหน้าจริงๆก็เห็นไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นไม่ชัดไงเห็นไม่ชัด
ขอไปได้ไหมเนี่ย
หน้าเราใหญ่มาก
<laughs> ได้เฟซอะ
มีเฟซ
จัดไป
อันไหนอะรูปโปรไฟล์เป็นแบบไหนอะ
รูปโปรไฟล์อะเป็นหน้าผมนี่แหละ หน้าผมยิ้มอะหน้าผมยิ้มใส่เสื้อสีขาวอะ
มันจะเหนื่อยปะ
เพลงอย่างนี้น่ารัก
หน้าผมอยู่เสื้อสีขาว
เนี่ย
หน้าผมอยู่สี
กูอยากได้อันนึงอยู่แต่แบบว่า อะไรขมขมคืออะไร อะไรอะ มันเด้งขึ้นมา
หน้าผมในเสื้อสีขาวไหนวะ
อืมตั้งใจมากไม่เคยเห็นคนตั้งใจ
กูไม่เจอ
มันก็ตั้งใจอย่างนี้ทุกคน
อ๋อนี่ปะไม่ใช่ มันไปไฟวะ
มันไม่ได้ขมมากมะโขม
จะไม่เราไป
มัน
ไหนกี่สักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอได้กว่านี้
เออใส่
อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มี
ร้องของเรียนไหม
ลม หายใจ เจอยังเจอยัง อ้าวค้าง
ไม่เจอวะ
ยัง
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ
เออแนนหาอีหาดิ
สงสัยดวงของเรามันไม่สมพงษ์กันน่ะ
หาดิเอออะไรอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเหรอ
สีเสื้อสีขาวเหรอ
ใช่
กูก็
ใส่เสื้อสีขาวเหรอ
แม่นแล้ว เสื้อขาวตัวใหญ่
ไม่เจอว่ะ
อุ้ยเนี่ย
ไหน
ใช่
กูรู้ว่าเจอที่ฉันเลย
กูบอกมึงแล้วเร็วขึ้นเลยก็เก่ง
พิมพ์ตัวเองก็เออ แล้วบอกอุ้ยนี่ไงกูก็ตกใจว่าเจอแล้วเจอก็กูคืองง
แบบไปก่อนมึงเพราะมึงสามารถ
มึงดูไม่เจอ
เสื้อสีขาวไหนวะ
เออสีขาวไหน
ฝนตกอีกแล้ว
อันนี้ป่ะ
แม่นแล้ว
อ่ะกูเจอเว้ย
อ่ะงั้นกูก็เจอเร็ว
เอา
กูเลื่อนตั้งนาน
กูเจอเร็วกว่าไปอีก มึงเจอช้ามากไง ส่วน
ตัวฉันก็และกดเบอร์โทรโอ้ยเดี๋ยวเพลงเพื่อนร้องไม่เป็น
ลองเพลงนี้ฟังกันดิ อ่ะร้องไม่เป็นเหรอ
เพลงเพื่อน
เพลงใครนะเพลงเพื่อน
เพลงเพื่อนเพลงเพื่อน
อุ้ยมีเพลงตัวเองด้วยอ่ะ เพลงนี้
ไม่อันนี้ cover เฉย cover
อ๋อ
ก็ลองให้ฟังหน่อยดิ
เอา ได้
ติดต่องาน มี YouTube เหรอ
เขาเป็น
แต่
มันเป็น
เธอ
YouTube มี YouTube ด้วยเหรอ
เป็ นเช้าแค่นี้ฉันคงจะทนไม่ได
มี YouTube ด้วย จริงเห้รอเดี๋ยว
แล้ว
เนี่ย
หัวใจคงจะโดนจัดไฟรักเผาแหลกกลาง
มี YouTube ของตัวเอง
นอนไม่เกี่ยวเฮ้ยหน้าพี่คนนี้เหมือนรุ่นน้องที่โรงเรียนผมเลยอะ ขอดูหน้าเต็มๆหน่อยดิ
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ปะเนี่ยกูกำลังร้องเพลง
ลง YouTube อะไรไม่ลง YouTube อะไรงง
ก็เห็นลง
เนี่ย
ผิดคนละผิดคนละอันนี้ไม่ใช่ละ
เฮ้ยใช่ป่ะเห็นแล้วหน้าเต็มๆลงไปลง YouTube
หน้าไม่เหมือนกันดูหน้าก็ไม่เหมือนกันแล้ว
มันมีด้วยแสนคนดูอ่ะ
อุ้ยดูเยอะคนดูเยอะแล้วเนี่ย
คนดูเยอะมึงกูไม่เอาเห็นหน้าแหละ
โอ้
ไม่ตาไม่ตา
เออ
ไปแล้วไม่หนุกเลย